สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับมือนี้นะครับพบกับอ้ายฟลุ๊คมักเลาะนะครับ อ้ายฟลุ๊คมักเลาะนะครับมือนี้กะ พามาเบิงโคกหนองนานะครับผม ที่ผมนะครับเกริ่นไว้อยู่คลิปที่แล้วนะครับที่มากล นะครับต้นกล้วยนะครับทางด้านนี้นะครับที่ผม ขุดกล้วยออกนะครับผม ผมก็ได้ขุดกล้วยออกกับคุณแม่นะครับ แล้วก็ เอามาปลูกนะครับ บริเวณ พื้นที่นะครับโคกหนองนานะครับนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับผม ขุดโคกหนองนานะครับในเนื้อที่สามไร่นะครับผม สิเป็นสระสองหน่วยนะครับผมแล้วก็มีคลองใส่ไก่นะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องนะครับไปเบิ้งนะครับว่าพื้นที่โคกหนองนาของผมนี่ ปลูกอีหยังนะครับ โคกหนองนานะครับผมขุดได้ประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ กับอีก อาทิตย์กว่าๆนี่แหละครับผมที่ว่าขุดเสร็จนะครับ บัดนี้นะครับกสิพาไปเบิ้งว่าปลูกอีหยังแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยครับอันนี้สิเป็น ผลไม้นะครับ สิปลูกเป็นบักซีดานะครับผม บักซีดาบักมี่บักเขียบนะครับ กะ บักพร้าวนะครับผมแล้วก็สิเป็นพวกหญ้านะครับ ที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็คือ เป็นหญ้าแฝกนะครับนี่ครับ เป็นแฝกนะครับนี่ หญ้าแฝกอ้อมไว้นะครับผมหลังจากที่ขุดเสร็จแล้วก็เลยหาหญ้าแฝกมาลงแล้วครับเพื่อที่สิบ่ให้หน้าดินมันพังนะครับผม ให้มันยึดหน้าดินนะครับกับมันก็มีพังแน่ครับเพราะว่า อ่าพื้นที่น้านี่สิเป็นดินทรายนะครับ มันก็เลยแบบมีดินพังแน่แต่ว่าตอนนี้ก็หญ้าแฝกก็เกิดแล้วครับบัดนี้นะดินน่าจะอยู่โตแล้ว นะครับ ปลูกหญ้าแฝกนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับผมก็จะปลูกเป็น ไม้ ยืนต้นซะส่วนหลายนะครับแต่ว่าหัวตะลงนะครับนี่ สิเป็นต้นยางนานะครับ <coughs> นะครับ สิเป็นต้นยางนานะครับนี่ หัวตะลงนะครับผมกำลังแตกยอดครับ มื้อนี้ก็น่าสิติดแล้วครับแต่ว่าก็ต้องดูแลไปก่อนนะครับเพราะว่า ช่วงนี้บางทีฝนมันก็บ่ค่อยตกนะครับก็ต้องได้มาหดน้ำทุกมื้อนะครับ นะครับ นะครับต้นกล้วยที่ผมขุดกับคุณแม่นะครับมื้อนั้นนะครับที่ผมถ่ายลงนะครับแต่ว่าหลังจากมื้อนั้นก็บ่ได้ถ่ายพี่ถ่ายน้องเบิ่งแล้วครับผม ค้าไอ้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหลายอย่างครับ พอแต่มาที่ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันนะครับผม นะครับ สิพาไปเบิ่งต้นไม้นะครับ นะครับสิเป็นยางนานะครับนี่ แถวนี้สิเป็นยางนานะครับแต่ว่าไม้ตรงนี้นะครับผมเอามาเฮ็ดไอ้พ่อแล้วแกมา เสียเป็นเถียงนาหน่อยนะครับผมสิเฮ็ดเป็นไอ้สะพานยื่นออกไปแน่นามาก็เฮ็ดเป็น เถียงนานั่งน้อยๆนะครับเปลี่ยนน้ำเลี้ยงนะครับผม ครับ นี่ก็จะเป็นสารนะครับ สารตัวนี้นะครับจะลึกสี่เมตรนะครับ สี่จุดห้า เมตรนะครับ ตัวนี้สิลึก สี่จุดห้า นะครับ ส่วนตัวนั้นสิลึกสี่เมตรนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับบัดนี้นะครับ อันนี้สิเป็นต้นบักกูดนะครับ ผมนี่ ปลูกต้นบักกูดนะครับ มีหลายอย่างนะครับ อันนี้หัวแต่เอามาลงใหม่นะครับ นี่ อันนี้ผมขอ แบ่งเพิ่นมานะครับ นี่ เพิ่นขุดโคกหนองนาคือกันนี่แหละครับบัดนี้เพิ่นมีต้นดอกจานบัดนี้ เพิ่นไปไอ้ เพิ่นไอ้ยังก็เพิ่นตอนกิ่งไว้ไหมครับ มันก็เลยขอซื้อต่อเพิ่นมานะครับ ต้นดอกจานนะครับ ดอกสีส้มๆนะครับ ผม นะครับนี่ ออกยอดแล้วครับนี่ แตกแล้ว นาทีติดด้วยครับต้นนี้นะครับ ดอกจานนะครับ ดอกสีส้มๆมันนี้เป็นดอกงามนะครับอันนี้นี่ต้นเดียวครับผมขอแบ่งเพิ่นมาต้นเดียว นะครับเพราะว่าเพิ่นมีบ่หลายนะครับก็เลยขอได้เพิ่นต้นเดียว นั่นก็จะเป็นกล้วย น้ำว้าบ้านเฮานะครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นพวกลิ้นจี่นะครับ ปลูกได้ประมาณจาก สามอาทิตย์นะครับ ผมนี่นี่ครับ เริ่มออกยอดแล้วครับนี่ อาจจะติดอยู่นะครับ ก็มีบางต้นที่ตายนะครับ อ่า มะยงชิดกับเอามันลงนะครับ ผม ตายนะครับ มันตาย อันนี้ก็อันนี้สิเป็นกระท้อนนะครับ กระท้อน ปุยฝ้ายนะครับ นี่ สิเป็นต้นกระท้อนปุยฝ้ายครับ หลายครับปลูกนี่ นะครับ หลายอย่างครับเดี๋ยวสิผมสิท้ายอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ้ง เรื่อยๆนะครับ ผมว่า มันสิมีการพัฒนาไปแบบไหนนะครับ ว่าต้นไม้มันสิใหญ่ไปส่ำใดแล้วนะครับ ผม อันนี้คือ ตั้งแต่ขุดมานี่ก็ประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับ ผมที่เริ่มขุดแล้วก็เริ่มปลูกแล้วก็เริ่มสูบน้ำมาใส่นะครับ ผมสูบน้ำมาจากคลองนะครับใบนี้นะครับ เพื่อที่สิรดต้นไม้ภายในสวนเฮานะครับ ผม นะครับ จะมีต้นชมพู่นั่นนะครับหญ้าเกิดหลายครับช่วงนี้ครับ แต่ว่าพ่อเพิ่นก็มาตัดไปให้งัวอยู่ครับ ตัดไปให้งัวอยู่เพราะว่าหญ้ามันเกิดหลายแล้วนะครับ ผม ส่วนนะครับ ริมข้างๆนะครับ ตรงนั้นนะครับอ้อมๆเลยนะครับ ผม สิปลูกเป็นไม้ป่าทั้งหมดนะครับ สิเป็นไม้สัก ไม้พะยุงไม้แดง นะครับ ผม โอ้ยหลายครับ <laughs> หลายไม้อยู่ หลายบ่เบิดดอกผมก็ลืมแน่ <laughs> ไอ้แต่ว่าขอบขอบในนี่สิปลูกเป็นต้นผลไม้นะครับที่เป็นบักเขียบนะครับนี่ สิเป็นต้นบักเขียบนะครับบักเขียบหนังนะครับก็มีอ้อยนะครับ บักมี่นะครับ ต้นนี้ก็สิว่านเขานะครับ ว่านเขาลองลองเห็ดน้าเบิ้งมานะครับ ผม ตรงนี้แต่ว่าพี่พื้นที่น้าอยู่ครับตรงนั้นเพิ่งว่านเมื่อวานเมื่อวานเมื่อก่อนนี่นะครับ ไอ้สองไฮนั่นครับ ตรงนั้นก็จะเป็นบ้านสวนตาเจริญแหละครับ ที่ผมไทยให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับ ที่ว่าผมมามาหาคุณตาเก็บข้าวโพดนะครับตะกี้มองนี่นะครับ ที่ผมคันผู้ใดติดตามผมตั้งแต่ คลิปแรกๆที่ผมลงเลยนี่ ที่ผมพามาเก็บข้าวโพดนี่แหละมองนี่ที่ผมพามาเก็บที่ว่าผมเอิ้นย้ายนะครับ ที่ว่าผมเอิ้นย้ายในป่าข้าวโพดนี่ตอนตะกี้ย้ายก็อยู่มองนี่แหละนี่แหละ บัดนี้ผมก็เลยเอาข้าวโพดออกตาเก็บข้าวโพดแล้วก็ดีก็เลยปรับพื้นที่ตรงนี้เป็นโคกหนองนานะครับ ต้นไม้ก็เริ่มติดติดแน่นะครับ อากาศเมื่อนี้ก็ แดดอ่อนๆนะครับผมยามแลงนะครับผมอาจจะแสงแดดนะครับ แยงตานิดน้อยนะครับผมบรรยากาศดีครับ แดดอ่อนแล้ว นะครับ อ่าในสานี่นะครับก็ผมก็ได้กับคุณพ่อนะครับก็ได้เอาปลามาปล่อยนะครับผม สิเป็นปลานิ้นนะครับ สานี่สิเป็นอ่าเลี้ยงปลานิ้นนะครับ ปลานิลนะครับบ่แม่นปลานิลซีพีนะครับผมสิเป็นปลานิลบ้านเฮาไหมครับหมูโตซ้ำหมูโตบ่ใหญ่ปานใดหมูที่มันออกลูกได้นะครับ ก็เพื่อที่สิให้มันแบบเป็นธรรมชาติบ่ได้แบบเลี้ยงนั่นนะครับเลี้ยงไว้แต่กินนะครับเลี้ยงแต่เบิ้งไว้แต่กินนะครับ นะครับ ส่วนสานั้นจะเลี้ยงเป็นปลาดุกนะครับ เลี้ยงเป็นปลาดุก ครับเดี๋ยวพาเบิ้งครับนี่ คันแท้ตรงนี้จะเป็น กล้วยหอมทองนะครับ สิคันแท้ตรงนี้จะเป็นกล้วยหอมทองทั้งหมดนะครับ กล้วยหอมทอง นะครับ บรรยากาศดีครับยามแลงครับ คันผู้ใดนะครับว่างนะครับที่อยู่ ใกล้นะครับใกล้บ้านผมนะครับบ้านโคกรุงตำบลดอนกอกอำเภอนาโพธิ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ก็เชิญพี่เชิญน้องนะครับเข้ามา เล่นมาเยี่ยมมายามกันได้นะครับผม ก็หัวแต่สิเริ่มเสียดครับกับคุณพ่อนะครับ หัวแต่สิเริ่มเฮ็ดหัวแต่สิเริ่มทำนะครับผม ลงมือเฮ็ดลงมือปลูกนะครับ ก็ หวังว่าต้นไม้นะครับมันคงสิใหญ่นะครับผม ประมาณสิบปียี่สิบปีนะครับต้นพวกต้นสักต้นพะยุงต้นยางนานี่ ก็คือสิเป็นร่มเงาเป็นป่าได้อย่างดีนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับก็สิลงกล้วยหลาย กล้วยนะครับหลาย กล้วยอ้อมสานะครับแล้วก็แต่ข้างๆนี่จะเป็นพะยุงเบิดเลยนะครับนี่ เป็นพะยุงครับนี่อันนี้ก็พะยุงครับ อ้อม ทีนะครับนี่ นะครับ อ้อมไปเบิดเลยนะครับ นี่นะครับที่ผมเอา ต้นพะยุงมาปลูกนะครับ นี่ มันก็เริ่มติดแล้วครับ ติดแล้วนะครับต้นพะยุงนี่เป็นไม้ที่ไม้ป่านะครับทนนะครับทนตายยาก เวลาเขาปลูกนี่ครับ ทนกว่าต้นอื่นนะครับ ปลูกต้นพะยุงนี่แทบจะบ่มีต้นตายเลยครับผมแต่ว่ายางนาก็สิมีต้นตายเนี่ยครับบางต้น กับต้นมะฮอกกานีก็สิมีตายเนี่ยครับแต่ว่าต้นพะยุงนี่แทบสิบ่มีตายเลยครับ นี่ ใบก็เขียวแล้วครับครับแตกยอด ถือน้ำเขาก็เอามาน้ำมาหดแน่ฝนตกใส่แน่นะครับ ครับ ตัวนี้เขาก็ห่มฟางไว้นะครับนี่ ครับ ห่มฟางไว้ดินมันก็เปียกดีนะครับนี่ ดินมันก็เปียกดีนะครับ มันก็เฮ็ดให้ต้นไม้เขานี่ มีน้ำอยู่ตลอดนะครับมันก็เลยสิบ่เหี่ยวเนาะ สีดานะครับนี่ ต้นนี้ก็จะเป็นไผ่นะครับปลูกไผ่ ผมจะเอาไผ่พ่อผมจะซื้อไผ่มาลงอีก สี่หาต้นนี่นะครับปลูกไว้เพราะให้กินนอนนะครับ ปลูกไผ่ไว้ นะครับต้นนี้ก็จะเป็นสานะครับสาต้นนี้คุตโรแล้วนะครับอันนี้เป็นของใส่ไก่กัน เป็นของน้ำยาวนะครับหอด ที่ที่ว่า บ้านตาผมนะครับตัวนั้น นะครับอันนี้จะเป็นบักบัวนะครับบักบัวก็โอ้มีฝักด้วยครับผมคันผู้ใดมาเล่นกะ มากินบักบัวได้เด้อครับ <laughs> ครับสิพายางเบิ้งแหละครับรอบสวนแหละครับ ครับอันนี้พ่อเพิ่นหัวตะตัดหญ้าไม้นะครับผม แปลนดีแล้วครับบัดนี้ ครับ ครับนี่ครับต้นไผ่นะครับ ปลูกไรไผ่อย่างพวกเขานี่ผมกับบ่ฮู้คือกัน <laughs> พ่อเพิ่นซื้อมาปลูกนะครับมันผู้ใดฮู้ว่าไผ่หยังกะ คอมเมนต์บอกได้นะครับผม <laughs> ผมบ่ฮู้จักพ่อเพิ่นซื้อมาปลูกนะครับ นะครับนี่ครับเพิ่นก็ปลูกไผ่ไว้นะครับข้างๆ ครับ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ต่อไปอนาคตนะครับอาจจะเป็น บ้านนะครับเถียงนาน้อยน้อยนะครับอีกหลังนึงนะครับ ไว้อยู่กับตานะครับตาก็อยู่ตรงนั้นนะครับมันจะเป็นแทงน้ำที่ผมเคยถ่ายให้เบิ่งล่ะตะกี้ ถ่ายให้เบิ่งว่าเป็นแทงน้ำเจาะบาดาลนะครับ แต่ว่าสวนตัวนี้สวนตาผมงามครับ เห็นว่าต้นไม้ต้นบักทั่วตัวนี้งามครับแต่ผมสิถ่ายให้เบิ่งคลิปต่อไปนะครับว่า บักทั่วที่ตาผมแล้วปลูกนี่ มันงามบ่จังไดนะครับแต่ว่าผมอยากบอกอยู่ว่าตอนนี้บักทั่ว ขายดีขายดีครับผมมีเท่าไรกับเบิร์ตเท่านั้นครับมีแต่คนถามมาครับครับกล้วย กล้วยขายดีบักทั่วก็ขายดีครับตอนนี้ มีเท่าไรขายเบิดเลยครับมีแต่คนถามหานะครับกับข้าวโพดนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมสิมีโอกาสเดี๋ยวคลิปต่อไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งนะครับว่า บักทั่วกับข้าวโพดนะครับของตาที่ปลูกไว้นะครับ มันงาม ซ้ำใดนะครับผมสิถ่ายให้เบิ่งนะนะครับ นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ บ่มีหยังครับมื้อนี้ มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผม สำหรับพี่น้องนะครับอยากเข้ามา เล่นนะครับมาชมนะครับ มาเบิ่งโคกหนองนานะครับ ของพ่อผมนะครับผม อยู่ที่บ้านสวนตาเจริญการเกษตรนะครับผมบ้านโคกกุงตำบลดอนกอกอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับเด้อผู้ใดอยากมาเบิ่งมาชมมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผม กันนี่กับหัวตะเฮ็ดนะครับก็ เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับผมคันผู้ใดมีความรู้อิหยังก็เอามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับเด้อ จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ติดตามช่องอ้ายฟลุ๊คมักเลาะนี่นะครับ อ้ายฟลุ๊คมักเลาะกสิมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งดูเรื่อยๆนะครับว่าพื้นที่นี่ ต้นไม้นะครับที่ปลูกมันใหญ่ได้ส่ำใดแล้วนะครับผม จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอ้ายฟลุ๊คมักเลาะนี่นะครับ สวัสดีพี่สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับขอบคุณครับ